สวัสดีครับท่านผู้ชม ช่องบ่าวทองปากเซ Channel พี่น้อง นี่พี่น้องเอ๋ยวันนี้ก็ สิพาทุกคนมาชมเบิ่งถนนเมืองไทยเนาะพี่น้อง ไปกาญจนบุรี
เจ้าเบิ่งแน่ว่าเท่านั้นมันอีหยังน่ะมันอีหยังน่ะปัดโธ
ปอโท ถนนหนทางต่างจังหวัด
ทางสรุปลงไปได้อ้าย
ปอ
เจ้าเงินบ่เจ้าเงินบ่
ชาติของพวกเรานี้มีการเติบใหญ่ขยายตัวอย่างรอบด้าน เอ่อซึ่งเรียกว่าบ่มียุคใดสมัยใดที่รุ่งเรืองเหลืองเลื่อมคือปัจจุบันนี้ ได้ไปฮอดไปถึงพนักงานพวกเราได้ไปฮอดไปถึง และก็ได้เอาใจใส่ศึกษาอบรมนำพาพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผ่าเฮ็ดอันใดให้แก้ไขความทุกข์ความยาก อันนี้เป็นความเป็นห่วงเป็นใยของพรรคของรัฐ
ดีใจหลายมีหยังบ่เทียบเท่าบ่ได้บุญคุณของพรรคที่ว่าใหญ่หลวงที่สุด ต่อรุ่นสืบทอดพวกเฮานี่นะ อยากให้พยายามโซกหูหำเฮียน เดินตามพรรคและนับมือนับจะ ก้าวหน้าและขยายตัวหลายกว่านี้อีกตื่มรุ่นลูกรุ่นหลานก็แม่นว่าจะเป็นเจ้าของประเทศชาติจะเป็นเจ้าของดินดอนตอนหญ้า
บรรดาพี่น้องร่วมชาติที่ฮักแพงทั้งหลาย
มีป้าบ้างบ่นี่ อันอ้ายอ้ายอันคันเส้นทางยังเป็นแบบนี้นะค่อยจะบ่ได้ผัวได้ ก็คือค่อยจะบ่มีผู้บ่าวมาหาค่อยอะนะเพราะมันเส้นทางแบบนี้เด้อ หลวงพระบางไปอุดมไซนี่นะมีแต่บอนนี่เลย ค่อยว่าคันเข้าเจ้าบ่แป้งเนี่ยค่อยจะซื้อป้ามาปล่อยนี่ได้ เส้นทางหลวงพระบางไปอุดมไซจ้าแต่คือน้ำล็อกแห้งมึงแม่ ค่อยว่ามันบ่เหมาะกับการ มันบ่เหมาะกับการสัญจร มันเหมาะกับการเลี้ยงปลาเท่านั้นคนบนนี้นะมันมีเอ่อ คันบ่เหมาะกับการเลี้ยงปลานี่ค่อยเว้า
ทุกคน กลุ่มมันเฮียพวกเจ้าพากันไปทางไหน
ไปทางใดก็ได้ เพราะเจ้าบ่มีสิทธิ์เลือก ตาลิตนเนาะ <laughs> ไผมาขุดขุมเลี้ยงป่าอยู่นี่นะ ไผมาเลี้ยงควายใส่สัว มาเบิ่งเด้อเนาะเส้นทางหลักของประเทศลาวสิมาโพดมาเหลือมาเอื้อเฟื้อให้ อ่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ในนี่ได้เนาะโอ้ย ตาอีตวนประสนเด้
แมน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 
และเมื่อนี้สิ่งนี้ที่ข่อยอยากจะพาจะมาเบิ่งความตื่นเต้นนี่คือ นี่คือไอ้ทอง
อีหยังอ่ะ
ทางไปภูเขา
โอ้ทางภู
เขา
ไปภูเขาอีกแล้ว
นี่คือประเทศไทยนี่คือคนไทยเก่งในเรื่องการก่อสร้างในการสำรวจและออกแบบ
แมนแมนแมน
สร้างเส้นทางดีๆสร้างเส้นทางสะดวกสบาย
อ่า
เจ้าเบิ้งน่ะ น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกสบาย
โอ้ยเบิ่ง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 หลอดไฟ เบิ่งเสาไฟ
ทางซ้าย
ข้างขวา
กับมี่
แมน
โอ้โหอีพออีเมเอ้ยประเทศไทยรอบรอบด้วยภูเขาเนี่ย
แมน
ล้อมรอบด้วยภูเขาเนี่ย
แบบธรรมชาติสุดๆเลยแหละ
ธรรมชาติสุดๆเลยเนาะเอาพ่อแม่พี่น้องอีกจะข้ามไปกันแล้วกันเดี๋ยวเราจะเดินทางไปทางหน้า ถนนกว้างใหญ่ไพศาลข้อยอยากอายคำเว้าของบ่าวทองเด้ข้อยอยากอายเจ้าเว้าเนี่ยเจ้าบ่อายปากเจ้าบ่
อายเฮ็ดหยัง
เจ้าคิดว่าแล้วจั่งใดคือสิคิดว่าเป็นทางด่วนเอาไปถามเจ้าก่อนคือจะคิดว่าเป็นทางด่วน
เอาของของทางมันดีทางมันงาม ข้อยก็ว่าจั่งซั้นแหละ
ทางนี้ทางงามก็สิว่าทางด่วนเลยบ่
เออ แม่น
เดี๋ยวนี้ เอ้าคือเป็นจั่งซั้นเดี๋ยวนี้
เอาของทางมันดีทางมัน อลังการก็ว่าแต่ทางด่วนอย่างเดียวแหละ
โอ้
จั่งใดล่ะ ของมันงามของมันดี
ข้อยรู้แล้วข้อยรู้แล้วข้อยรู้แล้ว คล้ายๆกับว่าเราเคยมาบ้านเนาะ
แม่น
บ้านเราอาจจะมีการเก็บค่าธรรมเนียม
แม่น
อ๋อก็จะก็สิแบบอุ๊ยบ่ดีขนาดนี้เด้
แม่น
บ่ดีขนาดนี้เด้
มันบ่ดีปะประมาณนี้
ตอนเราเมือเนาะ
แม่น
อ๋อท่านผู้ชมถามว่าท่านใดที่กลับบ้านเนาะเพื่อไปเที่ยวลาวทางฝั่งบ้านบ่าวผมนะเข้าไปเพิ่นจะมีด่านเก็บเงินเด้
แม่น
ถนนก็จะเป็นประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะถือว่าเป็นแนวทางในการรับชมว่าเป็นหยังของเราคือที่เห็นถนนแบบนี้แล้วคิดว่าทางด่วน
แม่น เพราะว่ามันดีนี่แหละมันดีมันงามนี่แหละ
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละเหตุผลเนาะพี่น้องเนาะอ้ายจะเบิ่งนี่แหละเส้นแบ่งจราจรชัดเจนบ่
แม่น เส้นแบ่งจราจรแล้วก็สิมี
หรือเจ้าสิเถียงว่าบ่มี
มี
เจ้าเบิ่งดีๆเด้อเนี่ย
นี่ มันก็สิมีขาว มีดำ มีหยังขีด โอ้ย หลายสิ่งหลายอย่าง
สิ่งที่ข้อยออนซอนน่ะทอง
อา
ทางเข้าไปในป่าเจ้าเบิ่งดิ อ๋อ
เออ ทางเข้าไปในป่าเดะนี่
ดีแท้แต่ว่าทางก็บ่มีหลุมบ่มีบ่อเนี่ย
บ่มี
นี่แหละคือประเทศไทยนี่แหละคือไทยแลนด์พี่น้องเอ๋ยทุกยุค
บ่เรื่องความพัฒนาเนาะ บ่เรื่องความพัฒนาบ่เรื่องความ
จั่งใดอ้าย
อ่า สร้างถนนหนทางนี่ ข้อยว่าอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเลยบ่
แม่น
โอ้โฮเจ้าคือเว้าจั่งซั้น
เบิ่งเอาเบิ่งติไปทางใดก็คือกันเบิด ไปทางใดก็ดีไปเบิด
โอ้ โอ้
บ่ว่าสิขึ้นภูเขาบ่ว่าสิลงเขาไปป่าไปดง บ่ว่าสิไปไร่ไปนาไปสวน
โอ้ดีไปเบิดจั่งใดบ่ได้ดีไปเบิด
ถนนหนทาง อ้าวมัน เอาไปหม้องใดก็มีแต่คอนกรีตลาดยางคอนกรีตลาดยาง ส่วนน้อยเดะสิได้เออส่วนน้อยเดะสิสิได้เห็นแบบว่าทางลูกรัง
ว่าซั้นบ่ว่าซั้นบ่
เออ
มื้อนี้พาบ่าวทองมานำเสนอเรื่องราวของความเจริญของถนนประเทศไทยเห็นทางเข้าป่าเห็นทางไปนาก็ได้เห็นหน่อยเนาะ
แม่น แม่น
มื้อนี้จะพาบ่าวทองจากถนนหมายเลขอ่า สามสองศูนย์แปดเนี่ย
อา
ข้อยสิพาจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ย
สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด
แม่
โอ
อันนี้คือทางห้ลวงแผ่นดิน สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ยอาจจะเป็นทางหลวงชนบทเนี่ย
อ๋อ
เพื่อเชื่อมต่อไปยังกาญจนบุรี
โอ
เป็น้เส้นทางราชบุรีกาญจนบุรีหมายเลขสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดบอกได้เลยว่าธรรมชาตินี่นะ
ธรรมชาติอีหลีแหละ
นี่แหละสิ่งที่ข้อยมักอ้ายคือธรรมชาติ
แม่น แม่น
นะให้บอกไปทางซ้ายเนี่ยจะไปทางอำเภอสวนผึ้งเนี่ย
อ๋อ
สามสิบสองกิโลเมตรจะไปอำเภอสวนผึ้งเชื่อได้ว่าอำเภอสวนผึ้งนี่เป็นสถานที่ที่บอกได้เลยว่าโอ้โหสวยงามแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติได้ได้
อุดมสมบูรณ์เนาะ
ที่สวย
ว่ามันสิสวยงามขนาดใด
งามมาก ไปไปถามจะจะจะเงือดจะทึ่งจะอึ้งอีบ่เลยเนี่ย
เออ อีหลี อีหลี
เอาอึ้งทึ่งแนวใดล่ะ
อึ้งทึ่งแบบว่า โอ้โฮ มันสุดยอด
สุดยอด
สุดยอด
เอาคนไทยมันก็เห็นเป็นเรื่องธรรมดาเจ้าคือสิเวอร์วังอลังการแท้
อ้าว ของบ้านของเขาเจ้านั่นเป็นธรรมดา
นะ
สำหรับข้อยมันบ่ได้ธรรมดาเดะนี่
พิเศษจั่งใดล่ะ
เอ้า ก็ได้แต่เบิ่งหั้นแหละ ได้แต่ออนซอน
ได้เบิ่ง
ได้แต่สะออนแม่น
แล้วซ่อน โอ้ คนไทยเขาเห็นเจ้าเขาว่าเป็นตัวตลกตอนนี้
อ้าวสิตลกอีสางก็เว้าความจริงนี่แหละเพราะว่าสิ่งที่เห็นนี่คือความจริงอีหลีเพราะว่า
ความจริง
หาเบิ่งยาก
หาเบิ่งยากแต่ก็บ่ได้บอกว่าหาเบิ่งบ่ได้เด้อ้าย
แม่นก็ได้แต่นำเบิ่งนั่นแหละ
และถนนเส้นเนี้ยคือจั่งเราเคยมาแล้วเดะ
แม่น
เจ้าตั้งใจให้ดีอ้ายขึ้นไปทางเทิงนี้ลงไปทางล่างนี่เจ้าสิเห็นอิหยังเจ้าต้องตั้งใจให้ดีๆเจ้าสิบอกว่าโอ้โฮ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ชาติเมืองไทยเป็นอย่างไรนะถนนหมายเลขสามสองศูนย์แปดป๊าดโถ่โถ่
สิเห็น โอ้โฮเบิ่งพี่น้องเอ๋ยมีมาริเออร์เบิ่งสูงหนึ่งกันถนนหนทาง
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยเจ้าเบิ่งถนนไอ้ทองเจ้าเบิ่งถนน
ปะโถ ความสวย
นี่คือถนนเจ้าเบิ่งตรงกลางไงตรงกลางมีหยังน่ะ
เออ ก็ยังว่าอยู่โอ้เขาเฮ็ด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 ไว้เฮ็ดอิหยังวะนี่
เฮ็ดงามมีสีสันก็คือสะท้อนแสงเนี่ยอ้าย
โอ
ช่วงแสงที่มีไฟฟ้ามันจะเป็นเหมือนสะท้อนแสงแบบกั้นเอาไว้นะกั้นเลนเอาไว้เด้ป๊าดโถ่เบิ่งแล้วคือจั่งประติมากรรมเลยเนี่ยอ้าย
้ อ๋อ ป๊า ดโถ แม่น
ถนนเมืองไทยบ่ได้เฮ็ดให้ดีอย่างเดียวเดะเฮ็ดงามพร้อม
เฮ็ดงามเฮ็ดโอ้โฮความหนาความอลังการบ่ต้องเว้าถึงดอก
นี่คือทางเข้าป่าของเมืองไทยในเขตพื้นที่จังหวัดราชบุรีพี่น้องเอ้ยนะนี่คือรถขอบคุณประเทศไทยเนี่ยอ้าย
แม่น
ที่เห็นเขามีโอกาสมาเห็นแบบนี้มาเห็นสิ่งนี้มื้อนี้เราได้รับมอบหมายจากนายจ้างเพื่อให้เฮ็ดงานแต่พวกเราบ่เคยเสียงานเลยพี่น้องแน่นอนว่าเราใช้รถในการเดินทางในการถ่ายคลิปนะฮะมีบางท่านเพิ่นว่าเขาเป็นแบบว่าบ่าวนิสัยบ่ดีนะเอาเวลางานเอารถเถ้าแก่ไปใช้ถ่ายคลิปเฮ็ด
แม่น
YouTube
อันนี้ก็คืองานของเราเดะนี่เพราะว่าเพราะว่าไอ้งานเราไปเฮ็ดงานแล้วแล้วจุดหนึ่งสิไปต่ออีกจุดหนึ่ง
อีกจุดหนึ่ง และเป็นเส้นทางผ่านของเขาเนี่ยอ้าย
นี่ แม่น
ว่าบ่จะบ่เอาเอาเวียกงานนะฮะไปเฮ็ดหรือว่าไปใช้ในเวลางานเนาะ
แม่น
เอาทางผ่านเนี่ยเฮ้ยสังเกตเห็นได้ว่ามี เอฟ ซี บอกว่าไปถ่ายวันนี้บางนี้เนี่ยมาบ่ได้ไปว่ามันบ่เส้นทางผ่าน
บ่ได้ไปบ่แม่นเส้นทางผ่านเรา
เอาอ้าย
แม่น
กระช่างอ้ายเบิ่งนี่เบิ่งนี่
ป๊าดโถ
พี่น้องเอ๋ยว้าว
ปะจิโตปะจิถังสุดยอดอีหลีประเทศไทยเมืองไทยไทยแลนด์สุดยอดจริงๆอาแม่น
โอ้ปานนั้นพุ่นบ่อ้าย จะคืออุทานคักแท้อุทานคักแท้
สุดยอดอีหลี
ก่อนหน้าที่บ่าวบ่เคยไปก่อนหน้าที่บ่าวบ่เคยผ่านถนนหมายเลขสิบสองก็งามเนี่ยอ้ายทาง
อา
อ่ากาฬสินธุ์ไปมุกดาหารนะแล้วก็ไปทางตะการพืชผลนะบ่าวบ่ไปทางเขมราฐถนนงามงามไปทางนี้ก็คือกันโอ้โหเป็นแบบนี้ทั่วประเทศไทยเลย
ก็ยังว่าอยู่ถนนประเทศไทยนี่ทุกภาคทุกภาคส่วนบ่สิว่าทั้งใต้ทั้งเหนือทั้งกลางทั้งคือกันเบิด
อ้อนเบิดเลยเนาะ
ออนซอนหลาย
เนาะ อ่าคนละเงินจับนี่จะเงินอีกแล้วเนี่ย
แม่น
นี่เงินบ่เนี่ย
สิบ่ให้งึดจั่งใดไปทางใดก็คือกันเบิด
คือกันนี่จังไดดีหรือบ่ดี
มันดีคือกันเบิดนั่นแหละไปหม้องใดก็คือกัน
โอ้บ่ทองนี่ เจ้านี่สุดยอดเนาะอวยประเทศไทยคักเนาะบัดนี้เนาะ
อ้า มันบ่แม่นอวยเดะอีนี่ อันนี้เว้าเรื่องความจริงเดะ
โอ้ ไอ้ทองที่แรกเขาบ่เชื่อเลยขึ้นภูเขาเมืองไทยคือสิมีทางดีขนาดนี้
อา
นะประเทศไทยมันเอาปูนขึ้นมาให้ได้จังไดสูงขนาดนี้
ก็ยังว่าอยู่
เอาเหล็กเอาไฟฟ้าขึ้นมาได้จังไดอ้าย
อา
จะเบิ่งติในประเทศไทยนี่เบิ่งเอาเป็นแบบอย่างเบิ่งเอาเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อนี่ฮะเรื่องราวที่ดีเฮาเบิ่งเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางประเทศไทยเพิ่นยอมรับเด้ เพิ่นเบิ่งจากญี่ปุ่นต้นแบบแล้วเพิ่นก็เบิ่งจากหลายๆประเทศเพิ่นเอามาเฮ็ดเอามาปฏิบัติตามแล้วก็ดีจะเบิ่งที่ไหนนี่
แม่น แม่น แม่น
อ่ะเป็นหยังอ้ายการที่เฮามองว่าประเทศที่ดีๆเฮาเบิ่งเฮาชื่นชมแล้วมันเป็นเรื่องดีแต่บางคนมองว่าเป็นเฮาเป็นเรื่องบ่ดี
อ้าว
โอ้เสียความรู้สึกเลยอ้าย
ก็ ก็ยอมรับความจริงบ่ได้ไง
โอ
ก็จึง้ว่าบ่ดีไง
จะเบิ่ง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 คนที่ยอมรับบ่ได้เบิ่งเอาเด้อนี่ๆๆๆนี่พี่น้องเบิ่งเอานี่
แม่นนี่ นี่เบิ่งเอานี่ เบิ่งเอานี่อันนี้
เป็นหยังคือยอมรับบ่ได้ไอ้น้องที่เบิ่งนี่
เอ้า
ฮะ
ก็ยังว่าแหล้วบ่รู้คือกัน ก็ยอมรับบ่ได้ก็โอ๊ยก็ดิ้นซะ
เฮ็ดจั่งใด๋ซั้นคันรับบ่ได้
ฮะ กัดลิ้นตัวเองแหล้วแล้วก็ดิ้น
จะลองแนะนำคนที่รับบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งแหน่ว่าเขาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อือ ก็ แต่ว่ารับ รับบ่ได้ก็ อืม กัดลิ้นตัวเองซะแล้วก็ดิ้นจักแง็กๆๆๆไปโลด
กัดลิ้นเลยบ่ โอ้จั่งซั้นเลยบ่อ้าย
จั่งซั้นเลยแหละ
โอ้บาปกรรมเด้
เออ เอ้า เราบ่ได้เฮ็ด บ่ บ่ได้เฮ็ดหยังให้เพิ่นเดะ
นี่ๆจะเบิ่งไฟทางหน้าอ้าย
ป๊าดโถ ข้างหน้ามีขบวนขบวนอิหยังสักอย่าง
อ๋อ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เด้อ้ายเจ้าหน้าที่เพิ่นอาจจะมาตรวจสอบรับ
อ๋อ
โครงการรับงานเด้อ้าย
รับงาน
หลังจากที่เพิ่นก่อสร้างแล้วอ้าย
อ๋อ มอบงาน
นี่
มอบงาน
นี่นี่เพิ่นถ่ายรูปนี่
ป๊าด เขาเจ้ามาถ่ายรูป
อ่าเดี๋ยวเพิ่นมาถ่ายรูปบ่
โอ้ รถไฟมั้ง
ชื่นชมถนนงามบ่อ้าย
ถนนงามแล้วก็
จั่งซี้
น่าจะ น่าจะเป็นไฟนะมั้ง
โอ้
เขามอบงาน
น่ะ
อ่า ไฟส่องถนนอยู่มั้งจารย์
แม่นบ่อ้ายเนาะ
เออ คือ ๆ อยู่
อ้าวนี่ล่ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ถนนงามถนนดีท้องเอ้ย
แม่น
นี่แหละถนนดีเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวผู้คนก็อยากมาผู้คนก็อยากเที่ยว
แม่น แม่น
และผู้คนที่ทำกิจการก็จะได้รับผลประโยชน์นำเนี่ย
อา
เมื่อมีคนมาเที่ยวเมื่อมีคนมา ประเทศนั้นหรือว่าเพื่อนนั้นจังหวัดนั้นเงินก็สิเข้ามาเนี่ยนี่คือแนวคิดของคนไทย
แม่น แม่น เพราะว่า
แต่ว่าอย่างนี้เนี่ย
ถนนหนทางมันดี นักท่องเที่ยวก็อยากเข้ามาเดะ
ว้ายแน่นอนเนี่ยไอ้ถนนมันดีไผสิอยากมา
แม่น แม่น
เลยนะ อ๋อดูพี่น้องไปเบิ่งนี่ล่ะนะ
ป๊า
เสาไฟพี่น้องเสาไฟ
ดโถเสาไฟ
ห่วยเขามาได้หลายกิโลเลยเนี่ย
แม่น หลายกิโล
สิบกว่านาทีแล้วที่ขับรถมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยนะอ๋อโถ่
แม่นแล้ว แต่ว่า
นะ
เห็นแล้วก็งาม อดถ่ายบ่ได้
หมดบ่ได้อีหลี
เออ แต่ว่าคลิปนี้อาจสิยาวจักหน่อย
โอ้โห
สิถ่ายไปยาวยาวให้ทุกคนเบิ่งยาวยาวไปเลย
ยาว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 อยากให้เบิ่งอยากให้เห็นความงาม คลิปวิดีโอนี้บ่าวก็บ่ท่องตั้งใจภูมิใจนำเสนอเลยเป็นเรื่องราวดีๆความงามของถนนเมืองไทยบอกเลยว่าบ่าวลาวสองคนนี้หลงฮักถนนเมืองไทยแล้ว
แม่น แม่น
นะฮักอะไรแค่ฮักอ้ายเอ้ยเฮาก็เฮ็ดหยังบ่ได้เด้อ้าย
แม่นฮักก็ได้แค่ฮักก็ได้แต่มอง
ได้แต่มองได้แต่ฝันได้แต่เพ้อเป็นโอ้ยจะเบิ่งในท้องป๊อสุด
แม่น ป๊า ดโธ่
โอ้โห ยอมใจเงินหลายของประเทศไทย
แม่น
ประเทศบ้านนี่บ่เนี่ย
สุดยอดอีหลี
โอ้โห พี่น้องเอ้ยปัดโธ่
เบิ่งติตั้งแต่เหนือฮอดใต้น่ะ
เป็นจังได
วิ่งหั้นนะวิ่งรถนะโอ้โฮ ความสะดวกความสบายแป๊บเดียว กรุงเทพไปเชียงใหม่นี่โอ๊ย บ่พอชั่วโมงก็ฮอด แม่นแต่ว่า
แม่นอ้ายแม่นแล้วแม่นเรื่องจริงแล้วบ่เถียงบ่เถียง
อา ความสะดวกความสบายนะ
บ่บ่เถียงบ่เถียงบ่เถียง
อา
จะเบิ่งเนี่ยลายหูลายตาบ่สะดุดหูสะดุดตาบ่อ้าย
ป๊า ดโธ่จนลายจนลายตาเลย
โธ่
ปัดโธ่หม้องนี้
มุมนี่ มองจากตาเปล่านี่ผมว่างามอลังการขนาดเลย
แม่นพี่น้องเอ๋ย
นะฮะ อาจจะเบิ่งจากโทรศัพท์มือถืออาจจะบ่ชัดเจน แต่ถ้าผู้ชมเบิ่งนี่เบิ่งนี่
เบิ่งตัวจริงนี่โอ้โฮจนลายตาเลย
นี่คือทางขึ้นป่าขึ้นภูเขาอีหลีเด้อ้ายเนี่ย
ป๊าดโธ่
โอ้
ความสวยความงามความความอลังการ
โหน่าสนใจบ่าวทองเลยประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์นี่คือประเทศไทย
สุดยอดจริงๆพี่น้องเอ๋ย
ที่ไปต่อ
แม่น
อำเภอสวนผึ้งอีก ยี่สิบสองกิโลเมตร จะเบิ่งที่ไหนเนี่ย เพิ่นทาสีขาวดำนี่มีลูกศรพร้อมนี่ลูกศรนี่จะบอกไว้นี่
โอ้ อาลูกศรป๊าดโธ่ลูกศร
นี่ นี่ลูกศรอะไรลูกศร
อา
อ๋อ พี่น้องเอ้ยอ๋อคุณน่ะถนนโอ้โห
โอ๊ย
โอ้ยแม่เอ้ยถนนเมืองไทย อ๋อ
ออนซอนเด้ออนซอนหลาย พู้น ป๊า
โอ้โห
ดโธ่หม้องนี้
อ๋อภูเขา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 
ภูเขาข้างหน้าพี่น้องเอ๋ยลงเขา
ภูเขาภูเขาไอ้ภูเขา
โอ้โฮ
เปิดขึ้นเป็นจังซี่ถ้าขึ้นภูเขาเมืองไทยเนาะ
โอ้อันนี้อันนี้ มันพาภูเขาเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งนะนี่
อ๋อ
ไปอีกฝั่งหนึ่งนะนี่
อำเภอสวนผึ้งมีเขากระโจมเนี่ย
ป๊าดโธ่
นี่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 อ๋อ
นี่พี่น้องเอ๋ย
คนนึงเสาไฟฟ้าเนาะเลยนะ
เสาไฟฟ้า
อ๋อ
มีสองฝั่งเดะ
ตรงกลางนี่นะ
แม่นตรงกลางก็มี
ประเทศไทย
ไฟส่องสว่างตรงกลาง
ประเทศไทยต้องเฮ็ดอิหยังจากการเดินทางมื้อนี้เอ้า
โอ้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง
โอ้โหว่าว่าว่า
บ่ว่า
ว่าเนี่ย
หนึ่งความงามของถนนสองก็คือป่าไม้ภูเขา
โอ
ความสวยความงาม
้
แบบธรรมชาติเลย แบบเขียว
นี่แหละสิ่งที่ต้องเห็นเนี่ย
อืมสดชื่นแจ่มใส
ประเทศไทยเพิ่นเน้นอนุรักษ์เนี่ยเพิ่นบ่ได้ทำลายเด้
แม่น
หนทางดีก็สร้างเนี่ยแต่เพิ่นเน้นในการสูญเสียป่าไม้ที่สุดเพิ่นจะตัดผ่านปลูกผ่านเนี่ย
แม่น
แม้ต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยต้นไม้เพิ่นก็ตัดเนี่ย
ป๊าดโธ่ เขาเจ้าตัดเขาเจ้ายังปลูกเดะ
โอ้ปลูกทดแทนหน่อยเนาะ
ปลูกแทน แม่น
อ๋อจะเบิ่งจะเบิ่งเนี่ยจะเบิ่งนี่
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ๋ย
เป็นจังไดเป็นจังได
อันนี้ก็ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ย
โอ้บ่าวลาวถึงกับตาค้างเลยพี่น้องเอ้ยเห็นถนนเมืองไทยป๊าด
แม่น สุดยอดอีหลี
โปรดโป้ยดีตลอดพี่น้องเอ้ยเนี่ยอำเภอจอมบึงอำเภอสวนผึ้งเนี่ย
อันนี้ โอ๊ย
อุ้ย
ออนซอนเดะ
โอ้ยอดซ่อนนี่พี่น้องเอ้ยประเทศไทย
ออนซอนหลาย
เป็นจังไดเนาะบ่าวทองเอ้ยนะอ๋อ
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ยนะ
สุดยอดอีหลี
โอ้
ประเทศไทย
ยประเทศไทย เอ้ยโอ้โห
ต้องแม่นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าสร้างเขาเจ้าพัฒนาอีหลีอหลอ
เนาะอ่านเลยไปกับโบสินสุดพี่น้องเอ้ยนะนี่เรื่องราวของบ่าวบัวกับบ่าวทองนี่พี่น้องเอ้ยนะ
แม่น แม่น
นำเสนอถนนหนทางให้พี่น้องเบิ่งนะฮะท่านใดที่มาและชื่นชอบก็อย่าลืมเลือกกดไลค์ให้เราสองคนเป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะสิ่งที่สำคัญสนับสนุนเราสองคนโดยการพูดถามโฆษณากันเลยกันนะบ่าวทองเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เอาไปต่อบ่เรื่องไหน
เอา เอาก็สิจบตอนนี้แหละ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บ๊ายบาย
บาย